สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพท่านขอพาทุกท่านมาชมการแข่งขันฟุตบอล7คน
อนาคตไกลนะครับหมายเลข 7ของทรายมูลนะครับ รูปร่างหน่วยก้านดีนะครับ
เทศบาลครับครั้งที่3นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็เพิ่ง เริ่มทำการแข่งขันเนี่ยเป็นระดับอนุบาลครับสนุกครับบอล7คน ลูกๆกันหลาน เมืองยโสธรนะครับ ใจรักกีฬาตั้งแต่เล็กๆ
ยิง
เอาหญิงครับโอ้โห
เข้าไปอีกแล้วครับโอ้โห หมายเลขอะไรยิงครับลูก ยกมือหมายเลข7อีกแล้วครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาลีลา
2ลูกเข้าไปแล้วครับ
ตั้งเหมือนเดิมตั้งเหมือนเดิม
เดี๋ยวการเป็นฝ่ายเล่นลูกนะครับเปิดมาโดนบล็อกมาด้วย โอ้โหหมายเลข7ทรายมูลวิ่งดีจริงๆครับ
ไปเตะขึ้นหน้าเตะขึ้นหน้าอย่างเดียว
<laughs> รอลูกมาหาเลยนะเด็กๆครับแหมน่ารักสดใสเอา เข้าไปเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับ แต่ว่าใจสนุกใจรักตามภาษาวัยเขา
เจียปล่อย เจีย เอเจียเวลาลูกมาใกล้เตะทิ้งอย่างเดียวเลยนะ ไม่ต้องลังเลเตะ
เอา
ทรายมูลปีนี้ฟิตมานะครับตั้งแต่เปิดเทอมเลยนะครับ ทราบข่าวว่าท.3จะจัดครั้งที่ จัดกีฬาฟุตบอลนะครับ7คนนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วนะครับ ผู้ฝึกสอนกุดชุมบอกว่า ทรายมูลเจอแน่นะครับกุดชุมแล้วซ้อมมาดี สงสัยจะมีติดปลายนวมนะครับถ้าได้พบกันนะครับ ท่านผอ.วุฒิพงศ์ เตรียมตัวไว้เลยครับทรายมูลเจอกุดชุมนี่มีเฮแน่ครับ
แรง เอเชียไม่แย่งเขา ไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปเลย เลี้ยงไป เลี้ยงไปเลี้ยงไป ลงมา
เปิดไปหน้าประตูแล้วทรายมูล ปั๊มบอลกันอยู่หน้าประตูของเปียคารสกัดขึ้นมาได้หมายเลข7ทรายมูลได้ลูกอีกแล้วครับ ทำยังไงดี ลีลาเหมือนโรนัลโดนะครับ จะเป็นนักร้องหรือนักฟุตบอลนะครับ
ไปหน้าประตูหน้าประตู
ลูกนี้เปิดมาหน้าประตูไม่มีสายมูลสักคนครับ วิทยาคารได้ลูกนะครับทำยังไงดี ดูกองหลังไม่ขยับเลยครับลูกนี้เตะไปจนหัวนะครับหรือตั้งใจมงก็ไม่ทราบ หมายเลข 7ได้แล้วก็ชาเข้าไปด้านซ้าย โดนสกัดโดยปิยคารตั้งใจนะครับใช้ศีรษะนะครับ ศีรษะในการสกัดลูกยิงนะครับซ้ายมือนะครับ
โอเล่โอเล่ โอเล่เตะโอเล่เตะขึ้นหน้า ขึ้นแบงหน้าเลยขึ้นแบงหน้าเลย ขึ้นแบงหน้าหน้าประตู9 9
เอารองเท้าหลุดครับลูกนี้วิทยาคารได้ลูกทำยังไงดีแย่งกันเอง มาหน้าประตูแล้วยิงได้เปล่ายิงไม่ตรงประตูอีกแล้วครับอีกนิดยิ้มอยู่
เตะแรงๆเตะแรง เตะสุดแรงเลยหน้าประตูอย่างเดียว
เปิดมาโดนสกัดโดยวิทยาคาร ไปอีกแล้วครับหมายเลข 7ของสายมูลทำยังไงดี ลูกนี้ยิงออก ผู้รักษาประตูพร้อมแล้วนะครับ วิทยาคารโยนมาหน้าประตู วิทยาคารได้ลูกนะครับหมายเลข 7เลี้ยงออกหลังไป ลูกเตะมุมของวิทยาคารนะครับ อ้าว หลงทางแล้วครับหันหน้าไปทางไหนเตะไปทางนั้นครับหมายเลข 7ดิตุ้ยนุ้ยมากเลยโอ้โห
ครับท่านผู้ชม เอา
สับสน
ว่ากันไป
มองไม่เห็นเลยครับหมายเลข 7ไซมูนได้เลยแล้วครับลีลาดูลีลาครับดูการกระชากบอล นี่ทักษะเหมือน จากประเทศอังกฤษนะครับ เอาอย่าหลงประตูอย่าขวางแล้วมันไม่ใช่ประตูเลย เกือบไปแล้วครับโค้ชสั่งให้ดีนะครับโค้ช มาอีกแล้วครับ สายมูลได้ลูกอีกแล้วครับเลี้ยงมาหลุดหรือไม่หลุดไม่หลุดนะครับโดนนิดเดียว ยังไม่ออกครับยังไม่ออก สายมูลโอ้โหทักษะเยี่ยมเลยนะครับ ปั๊มบอลกัน หมายเลข 7เบียร์คันได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ทำยังไงดี เตะบอลลูกเตะบอล
โอ้โห
ครับเตะใหม่ ถอยออกจากเส้นก่อนลูกถอยออกจากเส้นก่อนครับ ให้ลูกพ้นเส้นก็เล่นได้ นี่ลีลาหมายเลข7ไม่เบานะครับเหมือนโรนัลโด ไปอีกแล้วครับวิ่งมาแล้วครับโอ้โหอย่าแย่งกันลูกทำยังไงดียิงหมดแรงก่อนครับ วิ่งมาไกลครับ ถึงหน้าประตูหมดแรงไปเลย มาอีกแล้วหมายเลข7ยิงเข้ามาประตูทำยังไง รับลูกเข้าซองไว้ได้ โยนไปให้เพื่อนแต่ไม่พ้นไซมูลสักที ยิงออกหลังไปเป็นลูกแฮนด์บอล ทุ่มมายังมัวกันอยู่หน้าประตู สายมูลยังได้ลูกอยู่นะครับสายมูลทำยังไงดี โดนสกัดไปแล้วครับหมายเลข10ทำยังไง โยนไปให้หมายเลข8หมายเลข8ยิงเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหสวยงามมาก เป็นการต่อบอลกันจากหน้าประตูนะครับ3 ครั้งได้ยิงเลยครับสุดยอดนะครับ นี่แหละครับเป็นการวางแผนกันใน อ้าวออกหลังไปเป็นลูกเตะจากเส้น
ทุ่มทุ่มเร็วๆทุ่มเร็วๆ เตะมาข้างหน้าเตะข้างหน้าเร็ว โก้โก้โก้
มาแล้วครับสายมูลโอ้ ลูกนี้นะ โอ้เป็นประตูอีกแล้วครับ ไม่ถึง1 นาที สกอร์
Scoreboard อิเล็กทรอนิกส์ผิดพลาดค่ะ
เลข 4 ผิดนะครับ
นี่เราสอนตั้งแต่ตอนนี้นะครับลูกหลาน